สวัสดีกันอีกคลิปครับพี่น้องครับท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ รับชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม อ้าว เมื่อวานครับก็เก็บงาน รื้อสระครับ รื้อสระนะครับ ที่เจ้าของงานนะครับเพิ่มงบประมาณมาเราก็ได้ทำเสร็จลงไปเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาครับ ก็มาอีกบ่อหนึ่งครับ บ่อนี้ก็โปรโมชั่นบ่อละ10,000เหมือนเดิมครับ สวัสดิ์กำลังจ้วงครับ กำลังจ้วงครับกำลังจ้วง ตุ๊บไปถึงตรงหลักนี้ครับก็จบครับ อันนี้12 คูณ 17 เมตรนะครับ สเปคนี้ครับกำลังได้รับความนิยมครับ สเปคที่ ได้ทำเยอะมากครับสำหรับ บ่อจิ๋วครับ งบประมาณ 10,000 บาทครับ ขนาดเลี้ยงปลาครับ กระทัดรัดนะครับสำหรับ คนที่ไม่ต้องการ ต้นทุนในการ ทำเยอะครับผม คนทำก็พอทำได้ครับคนจ่ายก็พอหามาจ่ายได้ครับในงบประมาณ 10,000 บาทครับผม สารวัตรก็ จ้วงไปจ้วงไปครับใช้เวลา ดินตรงนี้ก็ขุดง่ายครับผมขุดง่าย พี่แคทเทอร์พิล่าของเราเอาอยู่ครับ ไม่เป็นปัญหาครับ สำหรับพี่แคทของเรา ขุดไปซุมือซุมือครับสารวัตร เริ่มจะคล่องเริ่มจะ พัฒนาฝีมือครับ เดี๋ยวนี้ครับผม กำลังจะก้าวขึ้นสู่เป็นผู้ไร้เทียมทานแล้วครับ <laughs> ถ้าเป็นหนังจีนกัน เอิ้นว่า วิชาเริ่มแก้กล้าแล้วครับเริ่ม ไร้เทียมทานแล้วครับ <laughs> สังเกตดูจากการทำงานครับ เมื่อก่อนเนี่ยแกต้องคอยถามผมตลอดนะครับต้องคอยถามเรื่อยๆครับถามเรื่อยๆนะครับ ทำยังไงต่อไปยังไงอะไรยังไงครับ ทุกวันนี้ครับ ปล่อยให้ทำงานเองได้แล้วครับ ไม่ต้องไป นั่นกันแล้วครับทุกวันนี้ครับ เนี่ย เขามุมแบบ สายตาแกนี่ดีกว่าผมนะ สารวัตรนี่ครับ ดีกว่าผมครับ สายตาในการคาดคำนวณครับ เวลาดูหน้าตรงแบบนี้ครับเวลาดู slope แบบนี้ครับนี่ ถ้าเป็นผมทำนี่ผมต้องเดินลงมาดูนะครับ นี่ เดินลงมาดูครับว่ามันเป๊ะไหมอันนี้เป๊ะเลยครับสารวัตร นี่ครับ ใช้ฟันแทะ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 แล้วก็ หลังมุ้งกีรูดมาครับ พัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆครับคนเราครับ ขับทุกวันทุกวันมันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับทุกคนเหมือนกันครับ ที่อยากจะเป็นรถแมคโครนี่ครับอยากจะขับเป็นเนี่ย อย่าท้อแท้ครับ ทุกคนครับ มีครั้งแรกครับมีครั้งแรก ครั้งแรกที่ผมขับนะครับผมจำได้ว่า ยกมือขึ้นนี่ ใช้เวลาคิดอยู่เป็น เกือบนาทีครับพี่น้อง ตัวใดวะยกมือขึ้น กดปุ่มใดวะโยกไปทางไหนนอ คิดอยู่บักโดนครับพี่น้อง มันต้องคิดก่อนครับว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไรครับ ไอ้ตัวนั้นคืออะไรไอ้ตัวนี้คืออะไรครับ พอเราทำบ่อยเข้าบ่อยเข้านะครับมันก็จะเกิดความ เป็นอัตโนมัติครับเป็นอัตโนมัตินะครับมือของเรามันจะไปเองนะครับ ไปเองครับ มือของเรามันจะไปเองนะครับว่าเราจะใช้อะไรต่อมีอะไรบ้างนะครับ ในการที่จะทำให้ปุ้งกีมัน ไปตามใจที่เราคิดครับ ไปดู บ่าวจอร์ดครับกับ อาเล็กครับขับ พี่ใหญ่สดใสครับ หัดขับครับหัดขับตักดินใส่รถดำแล้วก็วิ่งมาขายในบ้านนะครับ ไปเบิ้งเมื่อกี้นี่ให้กำลังใจครับ บอกว่า ทุกคนก็เป็นจังซี่แหละหัดขับไม่นะ <laughs> เด้อเด้อด้าด้าไปครับเฮ็ด หาลังเทียกับตักดินขึ้นมาเราก็ดินเหียใส่หน้าผากเจ้าของครับ <laughs> ก็มี คอมเมนต์กันเข้ามาถามครับมาทวงถามสิ่งที่ผมเคยพูดไปนะครับเคยลั่นวาจาเอาไว้ ว่าอยากทำโรงเรียนเปิดสอน คนขับรถแบ็คโฮนะครับผม ใจจริงน่ะผมยังตั้งใจอยู่นะครับผมยังอยากทำอยู่นะ ผมจะต้องทำให้ได้แหละครับ โรงเรียนเปิดสอน คนขับรถแบ็คโฮนี่ครับ ผมต้องทำให้ได้นะ ผมอยากจะ หัดครับ เพราะว่ารถแมคโครทุกวันนี้มันเยอะครับผมมันเยอะแล้วทีนี้นี่ คนนี่ต้องการเยอะครับ ค่าแรงขั้นต่ำนี่ไม่ต่ำกว่า500-600อยู่แล้วแหละนะครับถ้าคนไหนที่ขับเป็นนะครับ ค่าแรงขับแมคโครนี่ครับ ถ้าขับเป็นเปอร์เซ็นต์อีกนะครับรายชั่วโมงอีกนะครับ รายได้เดือนหนึ่งก็ไม่ค่อยต่ำกว่า 20,000นะ คนขับรถแมคโครนี่ครับ อ๋อ ซีลคือเป็นสีเปียกๆเนาะบัดนี้สิบ่สิได้เปลี่ยนซีลแล้วบ่ ซีลกระบอกครับ ปัจจุบันนี้ตลาดรองรับเยอะครับ พนักงานขับรถแมคโครครับ เพราะว่าคน ออกมากันเยอะครับ คนที่ออกมาไม่ใช่ว่าจะขับเป็นนะครับ เถ้าแก่นี่ครับบางคนขับไม่เป็นเลยครับผมขับไม่เป็นเลย หรือบางคนขับเป็นแต่ก็มีหลายคันครับ คือยังไงยังไงมันก็ต้องได้จ้างครับได้จ้างคนขับแน่นอนแหละ เถ้าแก่สิไปขับเองตลอดบ่ได้ครับพี่น้อง ขนาดผมนี่ครับผมขับเป็นนะ ผมทำได้ทุกอย่างนะครับ ทำสระทำอะไรได้หมดครับ แต่ว่า ขับเองไม่ได้ครับ ภาระหน้าที่หลายครับพี่น้องก็ต้องจ้างคือเก่าจ้างเพิ่นคือเก่าครับ เพราะฉะนั้นครับผม ความตั้งใจของผมนี่ยังมีอยู่ครับ อยากจะ ส่งเสริม สอนบุคลากรคนขับแมคโครนี่ครับให้เยอะๆหน่อย แต่ว่า มันทำฟรีไม่ได้นะครับทำฟรีไม่ได้ ถ้าเป็นโรงเรียนสอนมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายครับ มีค่าใช้จ่าย ผมว่าอย่างน้อยก็ต้องคนนึงนี่ ผมต้องถ้าเฮ็ดอีหลีครับผมต้องลงทุนไปหาซื้อแมคโครหน่อยครับพี่น้อง แมคโครเล็กครับแมคโคร รถแมคโครขนาดจิ๋วนี่ครับมาหัดขับก่อนมาให้คนหัดขับก่อนสัก 2-3 คันครับ รับนักเรียน เดือนละ เอาเป็นเดือนครับเดือนละ3 คนเดือนละ 3-4 คนพอครับ เดือนละ 4-5 คนพอ เดือนละ 3-4 คนพอครับ มันต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับประมาณ เท่าที่ผมคิดนะครับต้องมีแหละคนละ 30,000 นะครับ คนละประมาณ 30,000 บาทครับ ใครอยากเรียนขับก็จะมีใบประกาศนียบัตรออกด้วยนะครับต้องไปให้ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับออกให้ด้วยนะครับ อันนี้ต้องคุยกันครับต้องคุยกัน ขั้นตอนแรกนะครับที่ผมวางแผนเอาไว้นะครับผมจะให้ คนที่หัดเนี่ย ไปหัดคันเล็กก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองน้ำมันนะครับ จะได้ไม่เปลืองน้ำมัน ทำให้ค่าใช้จ่ายของ ผู้ที่จะ มาฝึกเนี่ยครับมาฝึกหัดเนี่ย ไม่เยอะครับ ไม่เยอะนะ ได้ เติมน้ำมันใส่ซะมือละ คนที่มาเรียนนะครับมาเติมใส่มือละ ต่อคนนะครับมือละ300ครับ หัดจกอยู่น้ำไห้น้ำหน้าแล้วครับ จกนั่นจกนี่ไปครับ เฮ็ดสาน้อยๆครับจิ๋วๆไปครับ พอเริ่มคล่องมือแล้วครับเริ่มคล่องมือแล้วเริ่ม คล่องมือแล้วก็ให้ขึ้นคันใหญ่ลองเบิ่งครับเนี่ย จับคันใหญ่ลองดูครับ อารมณ์แตกต่างกันไหมยังไงครับ เพราะว่าถ้าคนที่ขับ คันเล็กเป็นแล้วนะครับผมถ้ามาขับคันใหญ่ก็คือมันเหมือนกันครับมันเหมือนกัน ก็จะระวังมากขึ้นแค่ว่ามันตัวใหญ่ขึ้นครับ ตัวมันใหญ่ครับมันก็จะ เก้งก้างนะครับระมัดระวังมากขึ้นแค่นั้นเองครับ ผมว่า น่าจะมี คนที่อยากจะมาเรียนอยู่ครับเพราะว่าคนที่ชื่นชอบในอาชีพ คนขับแมคโครนี่ก็ยังมีครับยังมีอยู่ จากที่ผมได้เคยได้อ่านคอมเมนต์นะครับ ก็มี หลายๆคนครับที่อยากจะมา อยากจะลองสมัครดูครับอยากจะมาทดลองขับนะครับ เพราะว่ามันไม่มีนะครับไม่มี ไปขอขับน้ำไผ่เขาไม่ให้ขับมาไงนี่ครับพี่น้องเนี่ย รถแมคโครนี่ครับ ไปขอหัดขับกับ คนกับทีมงานอื่นนะครับ มันไม่ได้ง่ายๆนะครับ คนธรรมดาที่ไม่มีรถแมคโครเนี่ย ที่ ฮะ ยัง ตรงแล้ว โอเคไปเลย สารวัตรถามว่ามุมมันตรงไหมครับโอ้ตรงครับตรง นี่ครับ สายตาแกนี่ดีนะฮะสารวัตรเนี่ย การเร่งครับ เก็บขั้นครับเนี่ย คนที่อยากเป็นครับคนที่อยากเป็นเนี่ย ก็คือไม่มีโอกาสนะครับไม่มีโอกาส หลายๆคนที่ชื่นชอบรถแมคโครครับแต่ไม่มีโอกาส เพราะว่าพี่น้องตัวเองหรือว่าญาติตัวเองไม่มีรถแมคโครครับ ไม่มีรถแมคโคร ก็เลยอาศัยดูแต่ใน YouTube อาศัยดูแต่ใน รูปนะครับดูแต่ใน ที่เขาถ่ายทำไปให้ดูครับ อย่าง FC ผมหลายคนเนี่ยครับ ญาติไม่มีรถแมคโครครับชื่นชอบดูรถแมคโครครับ ก็เลยบ่มีโอกาสได้มาสัมผัสใกล้ๆครับอยากมาจับล่องเมืองอยากมาขับล่องเมืองอยากขับเป็นจังซี่ครับพี่น้อง อยากขับเป็นแต่ว่าบ่มีโอกาสครับ การที่คนจะเป็นรถแมคโครได้นะครับ ญาติคุณหรือว่าพี่น้องคุณ หรือว่า คนรู้จักของคุณนะครับหรือว่า สายงานของคุณต้องมีรถแมคโครนะครับถึงจะมีโอกาสได้ขับนะครับ บ่แม่นว่าซุ่ม4ซุ่ม8นะครับ ญาติก็บ่มีรถแมคโครพี่น้องก็บ่มี สิย่างไปขอขับเขาเขาก็บ่ให้ขับมาง่ายเด้ครับพี่น้อง ไปขอลองมึงแหน่นะจังซี่เขาก็บ่ให้ขับมาง่ายเด้ครับ ถ้าบ่นั่นดีอีหลีครับ เพราะว่าเขาก็กลัวรถเขาเสียหายนะครับกลัว ไม่นั่นนะครับ ถ้า คนที่จะขับรถแมคโครเป็นนะครับก็คือ ต้องมีอาชีพที่คลุกคลีอยู่กับ รถแมคโครครับอย่างเช่น คนขับรถดัมครับ คนขับรถดัม คนขับรถไถครับ อยู่ในทีมงานรถแมคโครครับ เป็นเด็กออยเลอร์ครับ เป็นเด็กส่งกับข้าวนะครับ ในทีมงานนี้นะครับจังค่อยมีโอกาสได้บายนะครับได้จับ เมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ยคนที่จะขับรถแมคโครเป็นก็คือ จะต้องเป็นเด็กออยเลอร์ก่อนนะครับ ต้องไปอยู่กับคนที่เขาขับเป็นนะครับ ไปขออยู่กับเขานะครับโดยที่ไม่ได้ค่าจ้างเลยนะ บางคนนะครับไม่ได้ค่าจ้างเลยนะ ไปเป็นเด็กออยเลอร์ครับ ไปเป็นเด็กฝึกหัดครับบางคนก็ ใจดีหน่อยก็ได้ค่าจ้างครับได้ค่าจ้างเป็นเด็กออยเลอร์ไป ส่งกับข้าวลูกพี่ครับลูกพี่ก็คือคนขับนะครับคนขับเป็น เวลาลูกพี่ แล้วงานแล้วครับแล้วงานแล้วก็ ล่องขึ้นลูกพี่ก็ให้ล่องขึ้นไปบายไปจับล่องเบิ้งครับ สอนกันตั้งแต่เรียนรู้ตั้งแต่การหัด อัดจระบีครับการดูแลรักษาครับการ เอารถขึ้นเอารถลงครับ วิธีครับต่างๆนะครับแล้ววิธีแล้วต่างๆจังค่อยเป็นภาคปฏิบัติครับภาคในการ ฝึกสอนกันในการขับนะครับ เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นจริงครับ แต่ทุกวันนี้ครับผม โอ้ หายากอยู่ครับพี่น้องมันบ่ค่อยมีแล้วคนที่จะไปเป็นเด็กออยเลอร์ไปฝึกงานอย่างนั้นครับ ปัจจุบันนี้ วงการที่คนขับรถเป็นใหม่นี่ครับ แทบจะไม่มีเลยครับ ทุกวันนี้นะครับ มันจะมีแต่พวกที่ สมมติว่าผมเป็นเถ้าแก่อย่างนี้ครับผมเป็นเถ้าแก่แล้วมีน้องมีญาตินะครับ มาขับรถดัมด้วยมาอะไรด้วยนะครับก็เลย ฝึกหัดให้กันนะครับฝึกหัดให้กัน บางคนมีแววนะครับอย่างสารวัตรนี่ครับมีแววมี ไหวพริบที่ดีก็ ไปได้ครับก็ขับได้ครับเป็นนะครับผม บางคนก็ ไปบ่ได้ก็มีครับ ขับ บ่ขับได้แต่ว่าบ่เป็นครับขับได้ขับพอขับได้แต่ว่าไม่เป็นงานก็มีครับ เพราะว่ารถแมคโครนี่ครับมันต้องใช้คนที่ สมองดีพอสมควรครับพี่น้องในการอ่านเกมงานนะครับ จังค่อยสิเป็นได้ครับ ผมก็เลยมีความตั้งใจครับ อยากจะ เปิดโรงเรียนสอนนี่แหละ ฝึกหัดนะครับ คนขับรถแมคโครครับ ผู้ใดจบออกไปหลักสูตรออกไปนี่ ตีโลโก้เลยครับ โรงเรียนซุปเปอร์ยาว <laughs> โรงเรียนซุปเปอร์ยาวครับ ถ้ามีโลโก้นี่ผ่านแสดงว่า เป็นในระดับหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เป็นในระดับหนึ่งแล้ว สามารถเอาไปหากินได้ครับ สามารถ ตักดิน ใส่รถดั้มตัก ขุดนั่นขุดนี่เป็นแล้วครับ พอสมควรแล้ว ส่วนฝีมือในการที่จะมาขุดสระแบบนี้คุณต้องไป พัฒนาเอาอีกครับ พัฒนาเอาอีกนะครับ การอ่านงานนะครับคำนวณงาน อันนี้จะไม่ค่อยมีใครสอนนะครับ การอ่านงานหน้างานจะสอนเราเองครับ โอ้ พูดมาก็สารวัตรก็ ใกล้จะจบมุมที่สุดท้ายแล้วครับผม อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ1 ชั่วโมงหรือไม่เกิน1 ชั่วโมงครับจบเลยสระลูกนี้ครับ เสร็จสระลูกนี้ก็จะย้ายไปอีกครับ ย้ายไปอีกบ่อหนึ่งครับอีกลูกหนึ่ง ขอให้ปังๆครับพี่น้องขอให้งานหลายๆครับ อย่าให้ได้หยุดได้เศร้าครับ มีงานเฮ็ดตลอดปี นะครับ ทีมงานเล่ร่อนพเนจรเราครับ เอาแคทมาเปลี่ยนให้สารวัตรครับ ทำไมถึงขับแคทนะครับเมื่อก่อนทำไมถึงขับซานี่ครับ เอาซานี่ไปพุ่นครับพี่น้องก็เลยบริย้ายกลับมาให้เรา เลยให้เราขับแคทไปก่อนครับช่วงนี้ ผมว่าสารวัตรขับแคทแล้วทำงานสวยกว่าซานี่นะครับ เอาโอเคครับคลิปนี้ยาวนานเหลือเกินครับ20 นาทีครับ ไม่ได้ตัดไม่ได้เพิ่มอะไรเลยคลิปนี้ครับ เอาดูกันไปเต็มๆเลยครับ โปรแรงครับ สระลูกละหมื่น อ่ะขอบคุณที่รับชมครับไว้ติดตามชมคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ